สนับสนุนโดยแลคตาซอยเอ็กซ์ตร้าสามร้อย เชสเตอร์ พรูเดนเชียลประกันชีวิต
มาถึงช่วงที่ สี่ นะครับสนับสนุนโดย Toyota Hilux Revo นะครับคุณผู้ชมครับ มาถึงอีกท่านหนึ่งคนนี้พี่เอกเสียดายที่สุดเลย
สดชื่น รวมมิตร
ใช
คือเขาร้องเพลง่ดี
ใช่
อืม
ร้องเพลงดีแล้วแล้วก็โอกาสของเขาก็เสียดายที่เขาได้
อืม
อ่า
รับอุบัติเหตุซะก่อน
เกือบแล้วนะผมว่านะอีกนิดเดียวเนี่ยก็จะแตะถึงฝันเขาแล้วนะแต่วันนี้รายการจันทร์พันดาวจะนำเขากลับมาอีกครั้งหนึ่ง
เนาะ
ให้เราได้ชื่นชมเขาอีก
ค่ะ
อ่าคนนั้นเป็นใครไปชมกันเลยครับ
ใช่ครับ
สวัสดีครับผมชื่อนายสุนทรรุ่งอรุณอายุ สี่สิบแปด ปีครับครับผมเป็นคนกำแพงเพชรครับชีวิตรักเสียงเพลงลูกทุ่งมากก็ตะเวนรับจ้างร้องเพลงไปทั่วได้ไปสมัครร้องเพลงอยู่ที่ร้านของยอดรักสลักใจครับจังหวัดนครศรีธรรมราชครับชีวิตตอนนั้นดีมากๆครับรุ่งเรืองมีแม่ยกมาติดเยอะตอนนั้นแม่ยกให้ มอเตอร์ไซค์ chopper หนึ่งคันครับเงินสดนี่ส่วนมากจะให้เป็นพวงมาลัยหน้าเวทีครับตอนนั้นก็ดวงกำลังดีมากมีนักจัดรายการเขาจะทำเทปให้ผมเตรียมเข้าห้องอัดที่กรุงเทพแล้วครับหลังจากนั้นมาผมก็ขอลากลับบ้านไปเยี่ยมแม่เยี่ยมลูกเยี่ยมเมียที่กำแพงเพชรก็ขับมอเตอร์ไซค์ chopper คันที่แม่ยกซื้อให้แหละครับขี่ไปถึงกำแพงเพชรบ้านตัวเองแล้วครับรถสิบแปดล้อรถไล่ลำปางสวนกลับมากินเลนเข้ามาชนผมครับพอตื่นขึ้นมาผมก็อยู่โรงพยาบาลแล้วครับแขนเนี่ยไม่มีกระดูกครับต้องดามด้วยเหล็กหัวน็อตอยู่นี่ครับไหปลาร้านี่ก็หักโดออกมาเลยหักเละๆเลยครับเอวข้างนี้ต้องฝังด้วยเหล็กครับขาข้างซ้ายไม่มีกำลังและเส้นเสียก็ตอนสภาพต้องใช้ไม้เท้าเดินตอนแรกแฟนก็มาเยี่ยมที่โรงพยาบาลครับไม่มีเงินรักษาบัตรทองไม่มีแฟนก็จะช่วยเหลือบอกว่าจะกลับไปบ้านก่อนเพื่อจะหาเงินมาช่วยรักษาด้วยแล้วแฟนเขาก็กลับไปหายไปเลยครับแต่ผมผมก็ทราบแล้วแล้วเขามีแฟนใหม่ไปแล้วผมก็ไม่โกรธเขาหรอกครับออกจากโรงพยาบาลมาผมก็ไปนั่งขายบูชาพระเครื่องมาองค์ละห้าบาทสิบบาทก็มานั่งวางแผงมาดูแล้วค่าใช้จ่ายไม่พอครับเดี๋ยวผมจะขอแนะนำสมาชิกในครอบครัวที่ผมต้องดูแลนะครับแม่ผมครับ และก็มีหลานอีกสามคน สองคนนี้ พ่อแม่เขาเลิกลากันเอามาทิ้งไว้ให้ผมกับแม่ผมเลี้ยงทุกวันนี้ผมก็ตะเวนไปขอร้องเพลงตามงานหรือตามร้านอาหารต่างๆด้วยการบอกข้อมูลเข้าที่หน้างานหน้าร้านว่าเลี้ยงดูแม่เลี้ยงดูหลานเลี้ยงดูลูกแล้วก็บางงานก็อนุญาตบางงานก็ไม่อนุญาตอยากมาร้องเพลงครับเพื่อเป็นสิ่งที่ผมรักและผมต้องการมากด้วยและอีกอย่างหนึ่งครับผมโชคดีผมจะเก็บเงินไว้รักษาตัวเองให้หายดีและดูแลแม่เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานต่อไปครับสู้นะครับผมยังสู้เลยนะครับ
อ่าตอนนี้นี่เองเสียงดีมาก
โอ้โหเสียงดีมาก
ดีมาก
สุดยอดมาก
ต้องบอกว่าพี่เอกพูดถูกแล้วที่พี่เอกเสียดาย
ฟังแล้วแบบ อืม
อ่า
วันนี้เห็นพี่บอกว่าจะทำความฝันของพี่สุนทรให้เป็นความจริงด้วย
พี่จะเป็น
อืม
จะจะเป็นไงพี่
พี่จะเป็น announcer
โอ
อืม
จะเป็นโฆษก
เป็น
จะเป็นเมื่อ
้
โฆษก
จะเป็นโฆษก
ก่อนเขาเรียก announcer
เมื่อก่อนเขาเรียก Announcer
อ๋อ
แล้ว
โบราณ
โฆษก
เสียงต้องใหญ่
มาก
อ่า
เสียงต้องกังวาน
เหมือนคุณแสนรักเมืองโคราชเหรอ
งั้นแปลว่าเดี๋ยวถ้าเดี๋ยวพี่สุนทรมานี่คือเขาจะต้องเป็นศิลปินเลย
ผมจะเป็นคนปล่อยเขา
มา
ไปเจอเขาเลยครับ
ค่ะ
อ่า
ขอต้อนรับนะครับคุณสุนทรรุ่งอรุณครับ
เชิญเลยค่ะ
โอ้ยนี่นี่นี่เชิญพี่สุนทรเลยฮะ
นี่มาแล้ว
เชิญเลยครับเชิญเลย
โอ้โฮ
แล้วครับโอ้ย
วันนี้ราศีจับมากเลยอะ แต่งแบบ
สวัสดีครับ
นี่
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ เราจะ
สีสดมาก
ครับพี่
เราจะยืนคุยกันหรือว่าจะนั่งคุยดี
ยืน
ยืน
นั่นน่ะสิ
ไหวไหมพี่
ไหวครับยืนไหว
ยืนไหวไหมพี่
ไม่น่าเชื่อ
ยืนไหวไหม
ยืนไหว ๆแข็งแรงอะ
พี่ทำไมครั้งที่แล้วเนี่ยครั้ง
เธอตรงกลาง
นี่
ที่แล้วเรายังเราเรายังนั่งคุยกันอยู่เลย
เธอมาตรงกลางเลย
แต่แต่วันนี้นี่
เออ
แต่ตอนนี้ยืนได้แล้ว
ไปไปทำ
กายมา
ตอนนั้นดูเหนื่อยตอนนี้
อะไรมาทำไมดูดีขึ้นนะ
เออ
อ๋อ
ไปทำอะไรมาฮะ
ดึงลวดสปริงเขาเขาเรียกว่า
โอ้โห
อ๋อ
อะไรสันดาของหลานครับ
อ่านี่
โอ้
อุ๊ยแข็งแรงดูกล้ามแขน
นี่ดู
ฟิตเนสฟิตเนส
ขึ้นเลยอะ
ครับ
อ่า
ข้างเดียวได้ข้างเดียว
อุ๊ยแข็งแรงแข็งแรง
อืม
อืมอ่ะเดี๋ยวถามก่อนรู้สึกชีวิตหลังจากออกอากาศไปเป็นไงบ้างเปลี่ยนแปลงยังไงครับพี่
ก็ดีขึ้นมากๆเลยครับ
ครับ
ค่ะ
ขอบพระคุณมากๆเลย
ครับ
ตั้งแต่ผมไปนี่ตามร้านอาหารทุกร้านไปขอเขาร้องเพลงนี่เขาต้อนรับทุกร้านเลย
โอ
โอ้
้
และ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 ที่สำคัญนะฮะ
ต้องขอขอบคุณแทนด้วย
ที่วงดนตรีดังของภาคเหนือมีอยู่วงหนึ่ง
ครับ
อืม
เป็นเขาวงเป็นวงใหญ่มีแดนเซอร์นักร้องครบทีมทุกอย่าง
ครับ
ชื่อวงอาจารย์ประเสริฐคาร์เนชั่น
อ๋อ
เป็นวงดังของภาคเหนือ
ค่ะ
ผมรู้จัก
เขามีงานเขาจะเรียกผมทุกครั้งเลยให้ความเมตตาช่วยเหลือ
โอ้โฮเยี่ยมเลย
โอ้
ผมครับ
โอ้ขอบคุณมากครับผม
ขอบพระคุณมากเลยขอบคุณมากฮะ
อาจารย์ประเสริฐผมรู้จักกันนะฮะผม
มาก ฮะ
ครับ
รู้จักนะครับอาจารย์ประเสริฐ
แล้วครับ
อยู่จังหวัดเชียงใหม่ไหม
ครับรู้จักอยู่เชียงใหม่
อ่า
เชียงใหม่ครับ
ครับ
ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านกันแล้วกันนะครับแล้ว
ครับ
ครับผม
ก็เจ้าภาพ
อืม
ที่
ครับ
ได้เรียกพี่คุณคุณสุนทรไปใช้ในงานนะครับ
ครับ
ฮะ
ก็ถือว่าเราได้ได้ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน
ครับ
ค่ะ
ใช่ครับผม
จริงๆแล้วความฝันก็ถือว่าถึงแม้ว่าจะมาช้าหน่อยแต่ก็ยังเป็นจริงอยู่ครับ
อืม
ครับ
อืม
วันนี้มีอะไรอยากจะบอกแฟนๆรายการจันทร์พันดาวไหมครับ
ค่ะ
โอ้ผมขอก่อนอื่นขอกราบขอบพระคุณมากๆเลย
ครับ
สำหรับท่านที่โหวตให้ผมเข้ามาในรายการจันทร์พันดาวในรอบสองนั้นได้ และขอบพระคุณ แฟนเพลงที่เห็นผมตามต่างจังหวัด หรือว่าตามบขส เห็นผมให้ความเมตตาผมทักทายผมผมร้องเพลงตามร้านอาหารไหนก็ให้รางวัลผมมาก
อืม อืม
ขอบพระคุณจริงๆครับขอให้ทุกท่านเจริญเจริญครับ
โอ้ย
ครับ
เยี่ยมเลย
สุดยอด
วันนี้เราจะลาไปพร้อมกับการ ได้ฟังเพลงของคุณสุนทร
ครับ
ครับ
แบบเต็มรูปแบบ
อือฮึ
อืมในเรื่องไหนเนี่ยเวลา
นะครับ
ศิลปินเต็มตัว
พี่ประกาศ เวลาพี่ประกาศเออเวลาพี่ประกาศพี่ประกาศไง
คุณเป็น announcer ให้กับพี่สุนทร
เนี่ยพี่พี่คนนะครับเขา
ถ้าถ้าเป็น Announcer พวกเราต้องต้องหลบนะต้องหลบต้องหลบ
แล้วแล้วพวกเราต้องต้องถอยออกมา
ต้องถอยนิดยืนนี่อย่าอย่ามาอยู่ใกล้เพราะว่า
โอเคๆ เราเป็นเงาะเน่ากันอยู่นี่ กองเป็น
ต้อง
อ่า
กองเงาะเน่า
มีสมาธิใช่ไหม
ใช่
อือฮึ
ยาวไปแทนแทนเนี่ย ยาวไปเอาแทน
แหม
กราบสวัสดีครับมิตรรักนักนิยมเพลงทั้งหลาย
จะไหวเลยเอ็กแก่
นี่จริง
โอกาสนี้
แล้วอ่ะ
ๆเออนี่
กระผมเอง
แก่แล้วนะ
ไม่ใช่นี่ผม
มีโอกาสที่จะนำพาท่านผู้ชมที่เคารพรัก
คือตอนโน้นน่ะ
ให้มาพบตอนโน้น
ไม่ ไม่คือ
ให้มาพบกับนักร้อง
ไม่จากแก่แล้วจริง
ซึ่งเป็นนักร้องที่แก่แล้ว
ๆขอโทษครับ
กวนสมาธิ
นักร้องยังหนุ่มแน่น
ค่ะ
ภาพลักษณ์ของเขา
แล้วนี่นะ
เป็นนักร้องยอดกตัญญู
อายุมากด้วยนะ
อายุมาก
อายุไม่มาก
แกอายุมากแล้วก็
แก่
ไม่
ต้องการสมาธิ
พี่เงียบๆไม่ใช่เลยเดี๋ยวแก้วประกาศ
อา
ท่านผู้ชมที่เคารพรัก
เวลาอย่างเงี้ยมันต้องมีสมาธิเข้าใจ
เวลาอย่างนี้มันต้องมีสมาธิ
อา
นี่แกนี่ไม่มีเมียนะ
นักร้องของเรา ผมไม่มีเมีย
ไม่มีมีเมียไม่มี
ประกาศดีๆสิ
เฮ้ยประกาศดีๆ
เออเดี๋ยวประกาศดีๆเอาล่ะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะลาคุณผู้ชมไปก่อนเลยนะครับกับบทเพลงเพราะๆจากพี่สุนทรในวันนี้นะฮะ
อา อา ค่ะ
แล้วเดี๋ยวพี่เอกประกาศเลยนะเอาจริงๆนะฮะ
เอาจริงๆเลยครับ
อาเอาจริงๆไม่เล่นแล้ว
วันนี้นะฮะพวกเราทั้งห้าคนนะฮะ
ห้าคน
ฮะ
ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดี
สวัสดี
สวัสดี
ครั
ครับ
บเอาพี่เอกเชิญ
ท่านผู้ชมที่รักทั้งหลาย
ครับผม
จะมีพบและสัมผัสกับนักร้องผู้มีซุ้มเสียงเป็นอมตะมากมายนิรันดร์กาล ขอเชิญท่านพบกับนักร้องหนุ่มเสียงอ้อน สุนทรรุ่งอรุณ
เพลอใจ ไฟปองจึงมองมน เสียดายที่เกิดมาจน สู้ทน ฟังคำเย้ยมาเสียดสีทิ่มแทงในใจ ผลักใส่ให้ไปไกลตาข้ามีก็เพียงดอกยา เจ้าดอกฟ้างามเด่น คิดหาคนช่วยปลอบใจ นี่ชะไหน แผลใจลุกลาม รักต้องติดลบ เมื่อได้พบคนงามปวดใจเช้าค่ำ ทวนรักพรำก่อนเคย ขอบคุณครับ สู้นะครับผมยังสู้เลยครับ
ขอแสดงความยินดีกับคุณกองแก้วหมายเลขยี่สิบห้า คุณวิสูตรหมายเลขยี่สิบเจ็ด คุณกิฟต์หมายเลขยี่สิบเก้า ใครจะได้เข้ารอบต่อไปจันหน้ารู้ผลหลังประเด็นเด็ดเจ็ดสีโหวตสดห้ามพลาด
มองเห็นคุณค่าในตัวเอง จะเห็นชีวิตที่งดงาม